สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับวันนี้เป็นวันที่ 29 เดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องความฝันนะครับ สำหรับความฝันครั้งนี้เป็นความฝันที่ผมว่า น่า จะมีโอกาสนะครับ เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ เมื่อคืนฝันนะครับ ฝันว่า รถคันนี้นะครับ หัวรถ โดนไฟไหม้นะครับ ไฟลุก นะไฟลุกแรงมากนะที่หัวรถนะเพราะว่ารถเป็นอะไรนะเนี่ยไฟไหม้รถนะแต่ก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่า ฝันเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับตัวเลขของตัวเลขที่น่าสนใจของรถคันนี้ก็คือ 49 79 เห็นหลายคนเขาบอกว่าในงวดนี้อาจจะเป็นเลขหามก็ได้นะครับอาจจะเป็น979ก็ได้ ก็ฝากไว้ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือ47ครับ47ก็จะไปตรงกับ หมายเลขที่ตรงที่หน้าผากหลวงพ่อสวนนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านแฟนคลับทุกคนจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ